หยุดอย่าขยับยกมือขึ้นใจเย็นทาหารมีกาแฟให้กินไหมอาการหนาวจนไข่แข็งเลยพื้นที่นี้เป็นเขตควบคุมทาหารกลับหลังเดินออกไปซะไม่งั้นฉันจะทําให้แกตัวอุ่นขึ้นด้วยกระสุนทั้งแบบันจะเป็น,านการกระทำที่โง่เง่าโคตรโคไปบอกนายพลอัลเ,เลนว่าฉันมาแล้วก็ถอยไปสร้างทาหารในพลอันเลนแกคิดว่าแกเป็นใครประธานาธิบดีเรื่องไห ท่านเมรับแขกที่เดินเข้ามากับชุดสูทเวอร์บเอร์ถอยไปไม่งั้นฉันจะจัดการแกทำบ้าอะไรพลทหารท่านครับนักต้มตุนนี่พูดหวานล้อมเพื่อเข้าไปในพื้นที่หวงห้ามนักต้มตุนเหรอนี่คือเดเมนเบลนซีโอของแอตล Defense Group บริษัทผู้สัญญาทางทหารเขาควบคุมการค้าอาวุธทั่วโลกคนเดียวไอ้โง่เอ้ย ขอโทษครับท่านผมมันโง่ครับท่านครับไม่โปรดยกโทษสำหรับความโง่อของผมพักพลทหา,หารเลิกไปท่านสุภาพบุรุษขี่นาวุฒิข้ามทวีปที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลใช้เวลา27นาทีในการเข้าถึงเป้าหมายทั่วโลกถ้าให้ศัตรูมีเวลา27นาทีในการเตรียมตัวแล้วเริ่มโจมตีตอบโต้มันเป็นจุดบอดแต่ไม่มีตัวเลือกที่ดีแล้วมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลย นั่นไม่ได้อยู่ในหัวผมเราทำได,ด้ดีกว่านี้ผมทำได้ผมรัลเวลา27นาทีเหลือแค่3นาทีว่าแล้วคุณคงข้องใจงั้นให้ผมแสดงให้ดูถ้าสุภาพบุรุษผมขอนำเสนอขีปนาวุธไทยท่านผู้สามารถโจมตีทุกที่ในโลกภายใน3นาที ทำได้แล้วเราเอาทั้งหมดเท่าไรก็ไม่สนเราจะเอาทั้งหมดคิดไปแล้วหรือครับเยี่ยมก่อนที่จะไปท่านประธานาธิบดีอยากจะเลี้ยงมือเย็นคุณเป็นเกียรติมากครับแต่ฝากบอกท่านทีว่าผมไม่สะดวกคืนนี้ผมมีแผนอื่นแล้วคนปฏิเสธท่านเนี่ยนะมีอะไรสำคัญกว่านี้อีกก็นะถ้าก็รู้ผมค้าอาวุธหาเลี้ยงชีวิตพ่อผมผมว่าผมจะตายแบบสดๆดังนั้นคืนนี้ ผมจะไปเดทเพื่อหาว่าที่ภรรยาเมื่อเราแต่งงานกันแล้วรวมบริษัทครอบครัวโบเส้นรุ๊ปจะราคาเพิ่มเป็นสองเท่ามันมีแต่ได้กับได้เพราะผมจะรวยขึ้นและจะได้มีเซสกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้อืใช่พ่อฉันบังคับให้ฉันหาสามีรวย แต่ฉันจะไม่ให้หนุ่มเมื่อวานซืนมาเกาะครอบครัวฉันหรอกไปใีบพ้นไอ้บ้านังบ้า,บาเอ้ยช่างแม่งเล่าแล้วคุณทำงานอะไรล่ะก็นะผมเป็นข้าวบัคคาบิฉันแต่งงานแต่ฉันไม่อยากได้เมียที่ต้องการแค่งเงินผมทำงานขายเนี่ยแล้วคุณล่ะสารางานขายเหรอรายได้ปีละเท่าไหร่นั่นมันสำคัญเหรอ ใช่โอเคเออปีที่ดีๆก็1.5 1 8 1.8เหรอพระเจ้านี่คุณมีเงินไม่พอที่จะเช่าห้องเตียงเดียวเลยด้วยซ้ำโอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อจะให้ฉันมาเจอคนที่จนแบบนี้ทำไมเราไม่ทำความรู้จักกันก่อนคุยเรื่องเงินฉันขอผ่านเงินเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ เสียเวลาใช่จริงจริงฉันปฏิเสธมือเย็นกับประธานธิบดีเพื่อเดนถ้าพูดถึงเสียเวลาแล้วฉันหมายถึง1.5 1.8พันล้านเด็ดแย่ใช่ไหมคะพูดมาได้เลยฉันสัตแ์มเป็นใส่หน้าเขาไปพ่อคงโกรธตัดห่างฉันทิ้งเว้นแต่ว่าผมชอบรอยยิ้มของคุณเอ่อ แลเป็นแต่ว่าอะไรนี่อาจฟังดูบ้าๆแต่ว่าฉันจะทําให้คุณคุ้มกับเวลาคุณอยากแต่งงานกับฉันไหมแต่งงานเหรอนี่คุณทําให้คําว่าเด,ดทครั้งแรกต้องรีบเปลี่ยนนะโอ้นี่คือเดทนะก็นี่คืนวันศุกร์และที่นี่ก็สวยอีกทั้งคุณดูดีมาก นี่เป็นเดทที่ดีที่สุดของผมโอเคในเมื่อเป็นเดทเงินก็เข้าสู่ระยะทําความรู้จักฉันธุรกิจข้าบครัวฉันกําลังแย่พ่อของฉันมีความคิดแบบโบราณพ่อคิดว่าทางแก้ปัญหาของเราคือให้ฉันแต่งงานกับหนุ่มรวยวยเออผมปราบลืมนะแต่อะไรที่ทําให้คุณคิดว่าผมเข้าเกณ์นคนรวยไม่สําคัญหรอกคุณหาได้เท่าไหร่ฉันไม่สนฉันแค่ต้องแต่งงานพ่อแม่จะได้เลิกมายุ่งตอนฉันแก้ปัญหา แตงแบบมีสัญญาโอ้ได้เหมือนกันนะฉันรู้คนปกติเขาคงไม่ถามแต่ฉันจ่ายสามแสนก็ได้สิ่งที่คุณต้องทำคือเล่นตามบทน,นั่นไม่จำเป็นหรอกผมจะแต่งให้ฟรีฟรผมคิดว่าว่าที่ภรรยาควรรู้จักชื่อผมหน่อยผมชื่อเดเมียนไอริสโอเซน ดีที่ได้รู้จักค่ะดีเช่นกันครับบอกว่าคุณยังไม่มีแผนวัน,น,นคริสต์มาสในฐานะคู่มั่นฉันอยากให้คุณพบครอบครัวฉันตั้งตารอเลยครับคุณเดมิเลีนสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาสนี่คือของขวัญที่คุณจะให้ครอบครัวโอเซนมูลค่าหลายพันล้านเลยให้ผมขับรถไปส่งของให้พวกเขาดีกว่าไม่จำเป็นผมจะขับรถไปเองเออแต่นี่เป็นรถของบริษัทผมสับสนนิดหน่อยคุณเป็นแขกแต่พวกเขากลับไม่จัดการหารถให้คุณ พวกเขารู้ไหมว่าคุณเป็นใครผมยังไม่เคยเจอเลยหรือจะให้บอกตัวตนผมนั่นแหละที่ผมต้องการผมอยากให้พวกเขารู้จักผมมากกว่าเงินของผมก็ได้ครับตามที่คุณต้องการเลยค่ะแล้วคุณคือแม่คะนี่สามีหนูเราคุยเรื่องคุณอยู่เลยสุขสันต์วันคริสต์มาสครับผมชื่อเดเมนอืม หวังว่าจะเป็นฝันร้ายแต่นายก็อยู่ที่นี่แล้วลูกฉันแต่งกับพนักงานขายจนจนจริงด้วยแม่คะให้เกียรติกันหน่อยหนูชอบเขาให้ตายสิค,คุณนายโอเซนครับคุณดูงดงามเหมือนเช่นเคยโโอ้ห มาคัสเซอร์ไพรส์นี่น่ารักมากเลยไม่รู้เลยว่าเธอถึงแล้วนายชื่ออะไรนะ <Dam ian. S 1> นรดา,านขายเอาเดมีอันใช่เดมีอันนับว่าเป็นเกียรตินะนี่คือมาคัสวอตันทายาทของวอตันกรุ๊ปและเป็นชายคนเดียวที่คู่ควรแต่งกับลูกสาวของฉันงั้นเธอเลือกแต่งงานกับนี่เลย ไอริสน่าประหลาดซาจิงๆหน่าประหลาดใช่จะพูดว่าไงดีไอริสภรรยาผมด้นิยมดีอย่าหยาบคายสิไม่รู้หรยว่าพูดกับใครอยู่ผู้ชายคนนี้วอลตันกรุ๊ปมีรายได้เดือนละ30ล้านนายไม่มีทางหาเงินได้มากขนาดนั้นทั้งปี แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์ขอโทษค่ะเดเมียนนี่ไม่ใช่อย่าลำบากเลยครับคุณนายไร้ประโยชน์ที่จะที่บายกับคนแบบเขานะครับเธอพูดถูกมาคัสอย่าเสียเวลากับพวกสิ่งลบๆดีกว่ามันเป็นคริสต์มาสคริสต์มาสชนจ๊ะขอโทษด้วยนะเขาเป็นคนงี่เง่าที่พ่อแม่ฉันอยากให้แต่งด้วยพวกเขาสนใจแต่เรื่องรวยและเกลียดคนจน นั่นแหละแม่ถึงได้หยาบคายกับคุณพวกเขาไม่รู้ว่ารวยจริงๆเป็นยังไงคุณเคืองใจหรือเปล่าดิป,ปรดละคุณจะไม่ถอนตัวใช่ไหมโอ้ไม่ไม่ผมทุ่มสุดตัวเพื่อผมสัญญาแล้วผมก็จะรักษามันผมจะไม่เล่นงานคุณแปลว่าปแต่คุณยอมให้ผมทำถ้าเราผ่านวันนี้กับครอบครัวฉันไปได้ฉันจะยินยอม อย่างเลยและจะเพิ่มให้สามหมื่นสำหรับที่ทนกับครอบครัวฉันก็นะผมจะตั้งตารอนะแต่ว่าไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณผมโอเคไอริสรู้ไหมว่ามาทัสกำลังเจรจาทำข้อตกลงกับฮาวิลัมเบิร์ตอยู่ไม่ค่ะแม่หนูไม่ทราบหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแลมเบิร์ตคือใครฮาวิลัมเบิร์ตเขาคือรองผู้บัญชาการคนที่สองของผู้รับเหมา ด้านทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกแอตลาสและด้วยการหนุนจากคุณลมเบอร์เราจะขยายวอตันกรุ๊ปไประดับโลกและเพิ่มผลกำไรเป็นสีเท่าโอเห็นไหมไอริสมาคัสน่าประทับใจมากเขาขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นผู้ชายที่ลูกควรแต่งงานด้วยไม่ใช่ นักงานขายคนนี้นายคงไม่มีวันที่จะได้นัดพบกับคนที่มีอิทธิพลอย่างฮาวิแลมเบิร์ตไม่อยากรู้ว่าฮาวี่เป็นคนสําคัญสําหรับคนนอกกองทัพฮาวี่ <How ie S 2> เหรอบ้านหลังนี้เราให้เกียรติกันและนายไม่ได้สนิทกับเขาจนเรียกชื่อเขาได้โอ้แต่ผมสนิทเขาเป็นเพื่อนเก่าผม <laughs> เพื่อนเก่าอ่ะ เ,ไไเขาเป็นแค่พนักงานขายเขาแค่กุเรื่องขึ้นมาจะได้ดูไม่แย่ต่อหน้าไอริสตรงกันข้ามเลยฉันรู้สึกสงสารเธอจริงๆไม่เพียงแต่สามีเธอไม่ประสบความสำเร็จแล้วเขายังชอบโกหกอีกด้วยน่าละอายจริงไม่ต้องห่วงคนสวยถ้าเขามีปัญหาเรื่องเงินฉันช่วยได้ไม่เป็นไรขอบคุณโอ้นี่มันช่วงคริสต์มาส ฉันช่วยนายหางานที่ลูกผู้ชายทําไดน้นายไปขัดส่วมที่บริษัทฉันได้ถ้านายโชคดีอาจจะได้เห็นแวบหนึ่งของเพื่อนเก่านายตอนกําลังออกจากห้องน,น้ำมาคัสหยุดนะฉันไม่สนใจว่าเขาจะจนเขาเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านายฉันจะไม่ยอมให้นายดูถูกเขาขอบคุณที่รักแต่ไม่ต้องห่วง พวกเขาเข้าใจผมพลาดอันที่จริงผมโอ๊ะใช่มันเงืนจริงๆเนี่เออคุณพ่อฉันคุยธุรกิจกับคุณลำเบิดอยู่หมอที่จะพิสูจน์ว่านายโกหกพ่อครับอะไรนะคุณลำเบิดอดย้า้ผมไปเจองั้นเหรอครับโอ้ผมจะไปเดี๋ยวนี้ คุณลมเบิดยังไปไม่ถึงแต่ว่าเขาอยากให้ฉันประชุมด้วยฉันจะไปยืนยันกับฮาวีเพื่อนเก่าของนายว่าเขาไม่เคยเจอนายมาก่อนไอคนจอมโกหกงรอไม่ไหวแล้วถ้านายพร้อมที่จะขอโทษรู้นึกว่าจะหาฉันได้ที่ไหน <c oughs> นายสิที่ต้องขอโทษเอาละครับ <c oughs> คุณนายโอเซนไอริสผมต้องไปแล้วเพราะผมมีย <c oughs> ธุรกิจต้องไปคุยไม่ต้อง่วงผมจะกลับมาพร้อมกับของขวัญคริสต์มาสไอริสทำตัวหยาบคายกับมาคัสได้ยัยงไงและเดเมียนด้วยนายมันโกหกแม่คะหยุดนะเราจะไปงานบ้านปู่สายนะไปกันเถอะ สุขสันต์วันคริสต์มาสไอริสฉันดีใจจริงๆที่เธอไม่ได้พาไอคีแพ้หน้าสมสุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนกคนุณแปลกหน้าดีใครอ่ะคุณคือทอมสินะดีครับผมเดเมียนสามีของไอริสงั้นใดก็คือพนักงานขายจนๆที่แต่งกับไอริสโดยไม่มาเจอครอบครัวก่อนสินะ โอ้เขาไม่ได้แคลเรื่องไอริสเขาแค่แต่งเพื่อเงินเราฟังนะพ่อหนุ่มเราทุกคนมีส่วนร่วมในธุรกิจนายจะเดินเข้ามากับไอริสแล้วขโมยจากเราไม่ได้แม่บอกแล้วเอาไอ้ภาระนี่เข้าบ้านมันคือความผิดพลาดพอได้แล้วนี่คริสมาสนะถ้าทำตัวสุภาพไม่เป็นสามีหนูกับหนูจะไปจากที่นี่ไอริส <Iris, S 2> อย่าเครียดนักสิเราก็แค่อเล่นคืนนี้ถ้าเป็นแขกเธอจะไปไม่ได้มาเถอะมันดีเลอ ขอโทษนะเดเมียนธุรกิจครอบครัวกำลกังมีปัญหาและพวกเขาหวังเพึ่งมาคัสให้ช่วยโดยให้ฉันไปแต่งไม่มีเรื่องส่วนตัวรักพวกเขาแค่เห็นคุณยืนขวางทางเงินมันน่าขำดีที่พวกเขาต่อต้านผมโดยที่ไม่รู้เรื่องของผมเลยฉันรู้ทุกอย่างที่ฉันต้องรู้เกี่ยวกับคุณคุณต่างจากพวกคนที่เขาอยากให้ฉันคบ คุณเป็นคนดีคุณทำได้ดีมากนี่เป็นไม่กี่หมื่นที่คุ้มค่าที่ฉันเคยจ่ายก็นะผมแค่รักษาสัญญาแล้วก็ไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณผมมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณคุณเป็นคนพิเศษและฉันรู้สึกผิดที่เราต้องรีบแต่งงานโดยที่เราไม่มีเวลาสร้างสัมพันธ์แต่บางทีคืนนี้เราอาจจะทำได้ ัสดีเลสลี่นี่สามิอาเดเมียนเดเมียนนี่หลานฉันเลสลี่สุไซวันคริส,ส,สต์มาสอาเดเมิอันสุไซวันคริสต์มาสเด็กน้อยผมไม่รู้คุณมีหลานไม่งั้นคงเอาของขวัญมาบัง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 โอ้อาเดเมียนมึนเงินของหนูเล่ามากอาให้เงินหนูไปใส่ปืนให้เต็มได้ไหมคะโอ้เจ้าหนูหนูขอผิดคนแล้วเขาแค่ไอ้ขี้แพจ้จนๆน่ะเขาไม่มีเงินให้หรอก ใช่ไหมเดเมียนเลสลี่เดเมียนไม่มีเงินพ่อคะคิดแพจ้จนจนคืออะไรอ๋อก็แค่คนที่โง่กเง่า,งาเกลียดคราดแล้วก็ไม่มีเงินพอจะกินอะไรฟังดูเศร้าใช่ไหมล่าโอ้ไม่นะหนูขอโทษจริง,รงๆค่ะแต่ไม่น,น่าขอเลยทอมเลสลี่พ่อหนูรอเล่นนะแต่แทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินอาร์ก็พาหนูไปที่ไหนๆได้นะเลสลี่อาก็อยากเติมปืนเงินให้นะแต่ตอนนี้อาไม่มีเงินสด ้ารทหนูเอานี่ไปแบงค์เขาจะเติมเงินให้หนูโธ่เดเมียนแบงค์คงไม่สนใจถอนเช็คที่มีค่าน้อยกว่ากระดาษที่พี่บอกมาหรอกนะหนึ่งจุดห้าล้านเหรอหนึ่งจุดห้าล้านบาทนายเอาเงินเนี่ยมาจากไหนเ่ะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเว้นแต่ว่าเดเมียนฉันไม่รู้นายมาจากไหนแต่ในโลกความจริงเช็คปลอมเป็นอาญาก,กรรมอุ้ยว่าหันแล้วเชียวเขาไม่มีเงินมากเท่านี้หรอก เขาแค่อยากจะอวดนเช็คของเขาไรค่าไม่ใช่นะเลสลี่เอาไปขึ้นเงินนะเสื้อผ้าของไอ้ทิมนี่ไม่มีแบรนด์ด้วยซ้ำถ้าอยากแกล้งเป็นคนรวยพยายามหาเสื้อผ้าดีๆใส่หน่อยแทนที่จะใส่ของปลอมถูกๆถูกๆเหรอนี่สั่งตัดพิเศษโดยเดมียันนายทำให้ครอบครัวนี้ต้องอับอายกล้าโกหกเด็กเพื่อปกป้องอีโก้ตัวเอง อาไปยจริงรๆู้ไหมผมสงสัยว่าทำไมธุรกิจครอบครัวคุณถึงย่ําแย่แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะพวกคุณรีบด่วนสรุปและมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าคิดว่าผมเป็นไอ้ขี้แพ้จนๆล่ะพิสูจน์ซิเอาเช็คไปขึ้นเงินเอาไปแบงค์เลยและเมื่อคุณพร้อมจะขอโทษผมกับภรรยาจะรอยอยู่ก็ถ้าเช็คมนเด้งล่ะไม่มีทางนี่เป็นคริสต์มาสครอบ ฉันไม่อยากเสียเวลากับไอ้ขี้แพ้เห็นด้วยพทอมมาช่วยฉันทำมื้อเย็นฉันต้องดื่มอะไรหน่อยไปเอาของขวัญคริสต์มาสนี้มามาจากเดเมียนค่ะของขวัญเล็กน้อยที่ผมให้ครอบครัวนะครับเราเปิดตอนมื้อเย็นก็ได้ฉันไม่อยากให้พ่อโกรธฉันควรเช็คดูเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่ราคาถูกหรือไม่เหมาะสมไม่นะเฮ้ยไ hey, อ้คนแรงนายอายของขวัญคริสต์มาสข,ของนายโวกเวกอะไรกันนะ,ะคุณปู่ฮะ นี่คือสามีหนูเดเมียนคนที่หนูเล่าให้ฟังสุขสันต์คริสต์มาสครับคุณปู่ดีเลยดีเลยไม่สูงเกินไปแล้รูปหลอพวกเธอเป็นคู่ที่น่ารักดีเฮ <Hey, S 3> ้พ่อครับพ่อทำอะไรพ่อต้องพักผ่อนไม่ทาก็ไม่ไหวที่จะได้เจอหลานสาวสุดที่รักนี่ปัญหาอะไรไหมคุณปู่คะทุกคนมื้อเย็นพร้อมแล้ว มีอะไรให้ช so ่วยไหมหนูเดี๋ยวมาขึ้นงานที่อาให้เช็คมาค่ะพ่อบอกว่าเป็นของปลอมแต่อาเดเมียนบอกว่าเป็นของจริงและเขาเป็นคนดีคุณช่วยขึ้นเงินได้ไหม1.5้าล้านบาทพี่ว่าอาของหนูคงแกล้งหนูแล้วล่ะขอโทษทีนะเออพี่ไม่รู้นี่เป็นของจริงจ้ะพี่จะขึ้นเงินให้เดี๋ยวนี้เลยไอริส ผมจะหาเก้าอี้ได้จากไหนโอ้นายอยากจะร่วมโต๊ะกับเราทั้งที่ไม่มีใครต้องการนายเลยเขาเป็นสามีไอริสเขาไม่เธอถึงไหมคุณปู่ครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอริสแต่งงานมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดให้ปู่ไม่กังวลว่าเขาจะมาเอาเงินของเราเหรอเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้นไอริสเราแค่ระวังหลังให้เธอโอเคนะจริงๆนะผู้ชายแบบเนี้ยกต่กักบ Co o อโอ Group ลุนะียนะถ้าเขาไม่ได้อยากได้เงินแล้วเขามาอยู่นี่ทำไม พอได้แล้วนี่มื้อเย็นวันคริสต์มาสนะทุกคนต้องให้เกียรติกันเดมเมียนฉันมีของขวัญให้หนายคงมีคนเข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นสุนะัขเ <c oughs> ยี่ยมมากน้องพี่อโถออลิสสามีเธออ้อนวอนขอสมบัติเราเหมือนหมาหน้าสมเพศ จะทำเหมือนเขาเป็นป่าแต่แมนด้าเธอรอเล่นใช่ไหมอันที่จริงผมไม่หิวพอดีโอ้ไม่กินอาหารที่เราให้สินะนายมันน่าเงินไม่รู้จักบุญคนุณเธนสับสนแล้วเหรอโอเคครับปูหนูอธิบายให้ฟังว่าทุกคนคิดอะไรเดเมียนไปคู่ควรกับไอริสไม่แม้แต่นิดเขาหลอกลูกสาวผมด้วยเช็คปลอมๆก็คือแบบอย่างที่แย่เป็นคนโกหกสงสารคริสต์มาสค่ะ ーカッカー